สำหรับมาเจนต้านะคะ อยากจะบอกว่าถ้าได้ให้คนใกล้ตัวได้ทดลองก่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือน้องสาวหรือแม้กระทั่งคุณแม่นะคะ คำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอันนี้แหละคืออาหารสำหรับคุณผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นอาหารผิว อาหารฮอร์โมน อาหารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันช่วยได้ทุกๆเรื่องจริง ๆ อย่างเพื่อนเนี่ย เอาเป็นว่าเพื่อนเพื่อนสนิทจะมีคนหนึ่งที่เขาจะใกล้วัยทอง เขารู้สึกว่าประจำเดือนเขามาน้อยน้อยกว่าปกติแล้ว แล้วก็เหมือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ตอนที่มาเจนต้า X t e l o 99 ตัวใหม่ออกมา มันเป็นตัวทดลองเทก็เลยบอกอะลองตัวนี้สิ ให้ลองทานดู เขาก็ทานไป2ซองนะคะ แล้วคืนนั้นเขาก็มีการดื่ม ดื่มเสร็จพอรุ่งขึ้นอ่ะ โทรมาเลยบอกว่า เฮ้ย มีอีกไหมอ่ะ อยากได้ ก็เลยบอกว่า ก็มีตัวอย่างแต่มีไม่เยอะ เพราะว่าตัวใหม่ยังไม่ออกมา เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยทำไงดีอะอยากได้อะก็เลยถามทำไมอะ เชื่อไหมว่าตื่นมาไม่แฮงเลย ไม่ปวดหัวไม่มึน เราก็แบบจริงหรออะไรเงี้ยเขาบอกจริง แล้วเราก็เอาตัว test ให้เขาเพิ่มไปอีก หลังจากนั้นโทรมาอีก เฮ้ย รู้ไหม ประจำเดือนที่ฉันคิดว่าฉันจะไวทองอะ่ะ มันกลับมา มันกลับมาเยอะเหมือนสมัยสาวๆ เราก็แบบ เฮ้ยจริงเหรอ นางก็บอกว่าจริง แล้วทุกวันนี้ก็คือแบบรอว่ามาเจนต้า X t e l o 99 จะออกมาเมื่อไหร่ เพราะว่านางบอกว่านางจะเป็นลูกค้าคนแรก เราก็เลยรู้สึก เฮ้ย นี่คือเพื่อนสนิทที่แบบ เขาไม่มีทางโกหกอะ่ะ แล้วก็เป็นผู้ใช้จริงที่เฝ้ารอมาเจนต้า X t e l o 99 เพราะฉะนั้นที่เชื่อว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ที่ธัญญาพูดไปตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นความหย่อนคล้อยของผิว ความไม่เต่งตึง ความแห้งกร้าน ความไม่สดใส รู้สึกว่าฮอร์โมนแปรปรวน เพราะฉะนั้นรอเลยค่ะ มาเจนต้า X t e l o 99 จะตอบโจทย์ปัญหาของคุณผู้หญิงทุกอย่างที่ตอนนี้คุณกำลังกังวลใจค่ะ